ทำให้นักศึกษาและก็มีความเคลื่อนไหวของประชาชนภาคส่วนหนึ่ง ที่เกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและก็ท่าเทียบเรือที่โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีการเคลื่อนขบวนรวมตัวกันรวมพลังกัน
ค่ะ อืม
ออกมาที่หน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีแล้วครับ
ค่ะ
โดยทั้งนักศึกษาและก็พี่น้องประชาชนบอกว่าจะต่อต้านอย่างถึงที่สุดเลยเพราะว่าได้กระทบกับชีวิตและก็ปากท้องของประชาชนเป็นอย่างยิ่งถ้าจะให้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและท่าเทียบเรือโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ก็มีการรายงานว่า มีนักศึกษานะครับพร้อมกับเครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินและท่าเทียบเรือขนส่งถ่านหินเทพาเนี่ยนะครับ เดินเท้าเลย ออกจากมหาวิทยาลัยนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานนี้แล้ว
ค่ะ
ผ่านถนนสายหลักนะครับผ่านหน้าหอนาฬิกาปัตตานีมุ่งหน้าไปที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์
อืม ค่ะ
รัชกาลที่ห้าด้านหน้าศาลากลางจังหวัดซึ่งก็เคลื่อนขบวนมาถึงเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะฮะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ แล้วก็มาถึงลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะคะ ก็มีตัวแทนจากเครือข่ายภาคประชาชนอำเภอสะบ้าย้อยนะคะ บอกว่าผลกระทบของมลภาวะหรือว่ามลพิษไม่ได้ส่งผลแค่คนในพื้นที่รอบ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่มันจะส่งผลไปทั่วทั้งจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สตูลด้วย อาจจะไปถึงตอนบนของประเทศมาเลเซียรวมถึงอินโดนีเซียด้วย ฉะนั้นคนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเราเองจะอยู่นิ่งเฉยได้อย่างไรค่ะก็ร่วมกันออกมาต่อต้านในสิ่งที่ทำลายคุณภาพชีวิต
อือฮึ ครับ
มากกว่าการสร้างปัจจัยที่ภาครัฐเนี่ยมักจะอ้างว่า
ครับ
ถ้าไม่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน แล้วจะใช้ไฟฟ้ากันจากที่ไหนอ่ะเราก็ต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ คือที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่จำเป็นจะต้องนำสิ่งที่พร้อมจะทำลายมายัดเยียดให้กับเรา เราไม่ต้องการ เราไม่เอาถ่านหินนะคะ